Who the fuck is Bubba? I didn't know this guy is a legend.
I got bones on my body. Fuck you, lover, I catch a homie. Yeah, for you, little scale, I paint the sky red. Yeah, for you, love hip hop, make a lot of bloodshed. They say we not supposed to make it out of here. I swear I get my legs big just like Papa Bear. They like who that Baba boy, he came out on the way. Huh? They like who them scary boys, I see them everywhere. Huh? They be like who them skeletons, they know that it's all, yeah. They know, and they wanna be us, yeah, I know. Every time we show up, we show up, yeah, you know. You know, you know. I got, yeah, bones on my body. Fuck you, lover, I catch a homie. Yeah, for you, little scale, I paint the sky red. Yeah, for you, love hip hop, make a lot of bloodshed. They say we not supposed to make it out of here. I swear I get my legs big just like Papa Bear. They like who that Baba boy, he came out on the way. Huh? They like who them scary boys, I see them everywhere. Huh? They be like who them skeletons, they know that it's all, yeah. Yeah. I'm back from the dead, only running years ahead. We fly like we got on the lead. We top down, we ain't got nothing to fear. And together, we don't shed too many tears. Huh. Little scale flexing and you might need a new bed. Why you crying? Just you know that life ain't fair. Tell that I'm come get his bitch, she dancing on me in her underwear. I got bones on my body. Fuck you, lover, I catch a homie. Yeah, for you, little scale, I paint the sky red. Yeah, for you, love hip hop, make a lot of bloodshed. They say we not supposed to make it out of here. I swear I get my legs big just like Papa Bear. They like who that Baba boy, he came out on the way. Huh? They like who them scary boys, I see them everywhere. Huh? They be like who them skeletons, they know that it's all, yeah.
โคตรโคตรตึงตึงจัด
เลยมอเฮระ จับปั๊บปั๊บแล้วดุม ฉันเห็นแล้ว แต่ก็ดีนะได้ภาษาไทย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ผมฟังไอ้หลังรู้เรื่อง ผมกำลังไปเอารถ พี่อยู่นะ
รถไล่อะรถไล่อะ
รถยนต์เนี่ย รถยนต์เนี่ย รถเก๋งนะ
อยู่ในใจแต่อยู่ในใจตอบแบบว่า
ทำไปได้ไงวะ
แม่งรอบนี้อัปเกรดจากไลฟ์ในทวิตมาไลฟ์ใน YouTube ไปเยอะดิกเกิลเลิฟ เนี่ยรถพี่ปะเนี่ย
เออ แล้วผม
นี่
มาขึ้นมา
มีตังค์เท่าไหร่
มี11,000
อยากลอง
เราไปดูปืนที่
อยากลองซื้อก๊อกกันดิ
มันดีเหรอ มันก็ปืนทั่วไปไม่ใช่เหรอบอกอะ
เออแม่งยิงรัวอยากเอ้ยไม่ได้เอาปืนมาใช่ปะไปยิงเล่นไอสปูดปะ
ไม่ได้เอามาเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นปัดนะ
เออปะไปยิงเล่นเถอะ ไม่รู้เหมือนกัน ปะไปยิงเล่นเถอะ เออขีบแม่งป่วนเต็มเมืองเลย
เอาป่ะ
เอาอะปล่อยให้เขาเล่นของเขาไป
เล่นเยอะแล้วไงพวกเนี้ย
มัน มันก็ไม่ได้เดือดร้อนเรา
ไม่เราต้องมีพื้นที่เราแล้วว่าขี่มาขี่ตายอ่ะ นี่ว่าตรงที่แม่งขี่กับบัตรเท ดับเครื่องก่อนมึง
เอาเถอะ
มาเข้ามา
โอ้ยกูปิง อย่าเพิ่งซื้อนะ
เออ ไอสไปซี่
อ่าซื้อละ
โอเคเรียบร้อย แต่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 เอากันนะไม่ออกมาโปเป็น เอ้ย
ใช้ปืนได้ปะ โอ้เฮียไอ้สัตว์มันจะเพิ่มระบบเฮียนี่มาทำควยเลยน่าเบื่อชิบหาย
ผมใช้ได้นะ
ใช้ไม่ได้เนี่ยแม่ง
เอ้ยมีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว
ส้นตีน
เอ้าเอ้ยดูว่าผมใช้ไม่ได้วะ
ใช่ปะ
เออไม่ได้
มันต้องแก้แล้วล่ะไอ้เฮียมันน่าเหี้ยเลย ไอ้เฮียเบนอาเรนมันก็ใช้ไม่ได้อะ
โอ้ยเฮียผีหลอกอีกโอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเข้ามายืนเปื่อยไอ้สัตว์ แน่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  แน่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 
Let
มันถามว่าอาวุธของเราทำงานไหมเว้ย เกมมันบังคับให้เราไปยิงคนจริงๆเว้ย ผมไปเทโค้กแป๊บเดี๋ยวมา มาละ
เหี้ยแม่งโคตรเปื่อยเดย์ไอ้เหี้ย
เกมหกขุด เดี๋ยวมาแป๊บ แล้วเมื่อไหร่มันจะจบวะไอ้เหี้ยยิงปืนเนี่ย
เห็นว่าอีก15 นาที
ดี
เหี้ยจบตอนแม่งบักพอดีเลย
เจ็ด ห้า
ปะไป
Let's go แต่แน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 ่ ไปขึ้นรถ โหดูดิ
เฮียประชากรที่รอซื้อปืน
เดี๋ยวมาไป
<laughs> ไม่หิว
หาที่บ้านกันนะมา ไปอะ
ไปดิ
ขอโค้ดเพลงเฟี้ยวๆหน่อยดิโค้ดหนึ่งพี่เรียกให้หน่อยดิ
ไม่รู้หาเอาดิ
เฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะ มันชุมนุมอะไรกันวะ มินิโฟผมมันบั๊กมันเข้าไปซื้อไม่ได้
muck อ่ะปกติ
นี่ไงฝั่งนี้ได้ละมา ทับคีย์ เข้ามา ไหนดูดิผมมีปืนแล้วปะวะ เออมีปืนครั้งที่แล้วไม่ได้ใช้เลย พี่เอาเงินบ้านไหนให้เงินไปซื้อปืน
ได้เอาดิ
จัดไปแล้วขอเอาปืนผมก่อน How much you need
อ่าทรี ไฟ เค
5 บาทเหรอ โหยเฮีย25,000ตลกปะเนี่ยพี่
3,500
คิดว่าทู ก็เห็นพี่ไม่มีดอท ใส่หน้ากากอะไรวะสกีแมน อื้อหือพร้อมยิง อ๋อ กีแมนเป็นอย่างนี้นี่เองไหนเชตตี้ล่ะ อ้าวเชตตี้ใส่ก็ปิดไอ้เหี้ย ไม่ใส่แม่งสักอัน
เฮียสถานะสตรีมแย่เฉย
อันนั้นอันนั้น อ้าวทำไมเป็นงั้นนะ
เน็ตไม่ดีนะ
อ๋อ ไปเด็กขึ้นรถมา รอแป๊บ เดี๋ยวพอมึงโพมิดไม่ต้องซื้อแม่งอะเอาไอ้นี่ไปแลกเงินแม่งเลย ไอ้เหี้ย Robux แม่งยังไม่ให้เงินผมสักทีนะเว้ยมันก็ยังไม่ให้
ไม่ต้อง
Robux
ครบ15 วันยังอะเท่าที่พี่นับมา
เข้าไปในร้าน เดี๋ยวย้อนกลับดูพักแล้ว เรียกเข้าไปในร้านของเงินนะ
แหละ คือถ้าไม่ได้พี่ก็ต้องทวงก็นั่นแหละไม่มีอะไรมากหรอก
เพอเล็ก อ่ะเรียบร้อย ขอไปดูวันนั้น
ได้
ตั้งแต่วันที่20วันนี้วันที่28อ๋อยัง
เออก็ตามนั้นแหละนานอยู่ แต่ถ้าครบ15วันแล้วครั้งหน้าพี่จะสบายเลย แบบเติมเท่าไหร่มันก็เด้งเข้าปุ๊บอะ ไอ้เหี้ยต้องปิดไลฟ์ว่ะไม่เอ้ยเออคน